และนี่คือธรรมชาติบ้านเราเอง อยู่ใกล้ๆบ้าน น้ำตกที่พักลานกางเต็นท์ เที่ยวก็เที่ยวกับ Sun Inkraam บ้านสวนเจริญแคมปิ้ง เริ่มจากสี่แยกดอนคา มุ่งหน้าเข้าสู่หมู่บ้านวังลุง เส้นทางไปยังน้ำตกวังลุงหรือน้ำตกสองรักนั่นเอง ผมได้มีโอกาสลงใต้กลับมาบ้านอีกครั้ง ทุกๆครั้งก็ได้แต่คิดว่าจะทำยังไงให้คนมาเที่ยวมารู้จักกับหมู่บ้านตัวเอง จากคนภายนอกให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น หมู่บ้านวังลุงมีธรรมชาติป่าเขาที่สวยงาม น้ำตกก็ดี ส่วนน้ำตกผมได้ทำคลิปไปแล้วย้อนไปดูกันได้ แต่ในคลิปนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับที่พักติดน้ำตก ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับบ้านผมเอง ถ้าขึ้นตรงไปก็จะไปน้ำตก ให้เลี้ยวขวาขึ้นไปทางเขื่อน ตรงไปทางซ้าย และก็มาถึงแล้ว บ้านสวนเจริญแคมปิ้ง ติดกับเขื่อนฝายเก็บน้ำบ้านวังลุง หมู่ 6 ตำบลทอนหงส์ อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช ที่พักลานกางเต็นท์ บรรยากาศธรรมชาติติดน้ำตก สัมผัสธรรมชาติสุดๆ สายน้ำป่าเขา มาเที่ยวพักผ่อนกันได้ มีน้ำตกให้เล่น มีบ้านให้พัก นี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์เลือกได้จะกางเต็นท์หรือบ้านพักเป็นหลัง
แคมปิ้งบ้านสวนเจริญ ผมมีทั้งที่พักและก็ มีน้ำตกไอเล่น ด้วย ธรรมชาติ ลำคลองน้ำตก ป่าเขา
คงคิดว่าผมจะกระโดดน้ำละสิ ผิดแล้วไม่โดดหรอก และอย่างที่บอกอยู่ติดกับเขื่อนฝายเก็บน้ำเลย มาเดินชมส่วนของบ้านพักบ้าง วิวมองเห็นติดกับสายน้ำเลย นอนฟังเสียงน้ำ จะพาขึ้นไปดูข้างในห้องคร่าวๆกันเล็กน้อย มีห้องน้ำในตัว ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ